มาจ้า วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนทำดังโงะนะคะ ด้วยดังโงะบันโดนัทนั่นเองจ้ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆมัดสองแกะแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนให้เป็นมวยกระจุกเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนก็คือผมน้อยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรามีตัวช่วยอย่างที่บอกไปว่าเราจะใช้ตัวดังโงะซาลาเปานะคะ เป็นตัวช่วยนั่นเองก็คือตัวนี้นะคะ เพื่อนๆดูให้ดีตัวนี้มันจะมีเป็นตัวกิ๊บเสียบเหมือนหางม้าผูกนะคะ อยู่สองฝั่งเลยนะคะ ในหนึ่งอัน แล้วก็จะมีเป็นตัวเชือกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ลูด ก็คือตัวนี้ถ้าเกิดผมเยอะเพื่อนๆก็ลูดได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ครอบผมไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ลูดเชือกที่เขามีมาให้นะคะ ให้สุดเลยจนบันเหลือเล็กนิดเดียวนะคะ แล้วก็แค่นี้เราก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ใช้ตัวเสียบของกิ๊บเสียบผมนะคะ เสียบเข้าไปก่อน แล้วก็ใช้ยางที่เอาไว้ลูดนะคะ ก็ลูดเลยค่ะ ลูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาตัวเชือกนะคะ มัดไปรอบๆ แล้วก็ยัดเข้าไปซ่อนด้านใน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งทรงผมให้เรียบร้อยก็ออกมาสวยเลิศแบบนี้แล้วค่ะ